วีดีโอนี้จะแสดงการเปลี่ยนภาพสีให้เป็นภาพขาวดำ โดยการใช้ black and white adjustment ซึ่งจะใช้ในกรณีที่ต้องการเน้นการเปลี่ยนแปลงของแต่ละ Channel สีโดยเฉพาะที่สามารถควบคุมการเปลี่ยนแปลงที่ทำได้มากกว่า Channel Mixer Adjustment การเรียกใช้ black and white adjustment ทำได้หลายอย่างด้วยกันเช่น จากการใช้เมนู Image เลือก Adjustment แล้วเลือก black and white adjustment หรือจะใช้คีย์ลัดโดยการกดปุ่ม Ctrl บวกปุ่ม Alt บวกปุ่ม Shift บวกตัวอักษร B แต่การเรียกใช้ด้วยวิธีนี้จะไม่สามารถแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงได้ ดังนั้นวิธีเรียกใช้ที่สามารถจะทำการเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้ทุกครั้งที่ต้องการ ก็คือให้ทำการเรียกใช้โดยการคลิกที่ไอคอน Create New Adjustment Layer เมื่อเปิด Black and White Adjustment ขึ้นมาแล้ว ก็จะเห็นว่ามีแถบของ Channel สีที่มากกว่า Channel Mixer Adjustment โดยจะมีแถบของ Channel สี Yellow Cyan Magenta เพิ่มขึ้นมา นั่นหมายถึงความสามารถในการควบคุมการเปลี่ยนแปลงสำหรับ Channel สีนั้นโดยเฉพาะเจาะจงมากขึ้น และความแตกต่างอีกสิ่งหนึ่งคือ ตัวเลขรวมสำหรับเปอร์เซ็นต์นั้นจะมากกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และมีค่าพื้นฐานเปอร์เซ็นต์รวมอยู่ที่ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ผมจะเลื่อนเลเยอร์ Black and White Adjustment ขึ้นไปอยู่เหนือเลเยอร์ตัวหนังสือ เพื่อให้เลเยอร์ตัวหนังสือเปลี่ยนจากสีเป็นขาวดำไปด้วย เทคนิคการเลื่อนเลเยอร์ทำได้หลายวิธี แต่ผมจะแสดงเทคนิคการเลื่อนเลเยอร์อีกเทคนิคหนึ่ง ซึ่งมักจะใช้ในกรณีที่ชิ้นงานนั้นมีเลเยอร์จำนวนมาก เทคนิคนี้ทำได้โดยการกดปุ่ม Ctrl ค้างไว้ จากนั้นก็กดปุ่มวงเล็บ ถ้ากดปุ่มวงเล็บด้านขวาหรือวงเล็บปิด จะเป็นการเลื่อนเลเยอร์ขึ้นด้านบน และทางกลับกันถ้ากดปุ่มวงเล็บด้านซ้ายหรือวงเล็บเปิด จะเป็นการเลื่อนเลเยอร์ลง แต่ถ้าต้องการที่จะเลื่อนเลเยอร์นั้นให้ขึ้นไปอยู่บนสุด หรือล่างสุดในกรณีที่มีอยู่หลายเลเยอร์ ก็ให้กดปุ่ม Shift ร่วมด้วย สำหรับวิธีการปรับแต่งนั้นก็จะคล้ายกับการปรับแต่งที่ Channel Mixer Adjustment โดยการเลื่อนเพื่อปรับเพิ่มหรือลดเปอร์เซ็นต์ที่แต่ละแถบ Channel สี แต่ที่ Black and White Adjustment นี้จะมีความสามารถพิเศษเพิ่มขึ้นมาอีก สาม ส่วนได้แก่ ส่วนที่ หนึ่ง คือ ปุ่ม Auto ใช้สำหรับการปรับแต่งแบบอัตโนมัติ ส่วนที่ สอง คือ ปุ่ม Target Adjustment Tool ใช้สำหรับปรับแต่งให้เกิดความแม่นยำในการปรับแต่ง เพราะการปรับแต่งโดยใช้วิธีเลื่อนแถบ Channel สีนั้น บ่อยครั้งที่ไม่แน่ใจว่าสีบริเวณนั้นคือสีอะไร ก่อนที่ภาพนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นสีขาวดำ ดังนั้นวิธีทดสอบว่าจะต้องใช้แถบ Channel สีใด ในการปรับแต่งก็จะต้องใช้วิธีปิดตาที่ปุ่ม Toggle Layer Visibility ก่อน เพื่อให้ภาพสีนั้นแสดงขึ้นมา จากนั้นก็เปิดตาแล้วมาปรับเลื่อนที่แถบ Channel สีนั้น ซึ่งวิธีนี้จะค่อนข้างที่จะเสียเวลา ดังนั้นที่ Black and White Adjustment จึงได้เพิ่มปุ่ม Target Adjustment Tool ขึ้นมา เพื่อให้เกิดความสะดวกในการใช้งาน สำหรับวิธีการใช้ Target Adjustment Tool นั้น ก็เพียงคลิกที่ปุ่ม Target Adjustment Tool จากนั้นก็นำไปคลิกค้างไว้ตรงบริเวณที่ต้องการปรับเปลี่ยนระดับของสีเทาด้วยการลากไปทางขวาหรือทางซ้าย เพื่อปรับเพิ่มหรือลดระดับของสีเทา เมื่อทำการลากแล้วก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นทันที และเมื่อปรับเปลี่ยนได้ตามที่ต้องการแล้วก็ให้ปล่อยเมาส์ หรือจะทำการปรับเปลี่ยนที่บริเวณอื่นต่อไป ก็ให้ปล่อยเมาส์แล้วนำไปคลิกค้างไว้ที่บริเวณที่ต้องการปรับเปลี่ยน แล้วทำในลักษณะเดียวกันจนได้ระดับของสีเทาที่ต้องการ ขณะที่ทำการลากเพื่อปรับเปลี่ยนระดับของสีเทาที่บริเวณใด ถ้าสังเกตที่ส่วนของ Property Panel จะเห็นว่าแถบ Channel สีของบริเวณนั้น จะมีการเลื่อนให้เห็นโดยอัตโนมัติ พร้อมกับการลากนั้นด้วย ซึ่งจะทำให้เรารู้ได้ว่าบริเวณนั้นคือ Channel สีอะไร ส่วนที่ สาม คือปุ่ม Tint ที่ปุ่มนี้จะใช้เหมือนกับการใส่ฟิลเตอร์สีให้กับกล้องถ่ายภาพ เพื่อให้ภาพขาวดำนั้นดูแปลกตาไปอีกแบบ สำหรับวิธีใช้ปุ่มนี้ก็เพียงให้ทำการคลิกเลือก แล้วทำการเลือกสีที่ต้องการ โดยสามารถที่จะปรับค่า Saturate และ Brightness เพิ่มเติมได้ด้วย เมื่อได้ตามที่ต้องการแล้วก็ให้กดปุ่มโอเค จากนั้นเมื่อปรับแต่งจนได้เป็นที่พอใจและอยากที่จะเก็บไว้เป็น preset เพื่อใช้กับภาพอื่นๆ ก็เพียงคลิกที่ปุ่มของเมนู Property Panel แล้วเลือก Save Black and White Preset แล้วทำการตั้งชื่อ โดยผมจะตั้งชื่อเป็น Save for Load Preset ทับชื่อเดิม แล้วกดปุ่ม Save ตอนนี้ผมจะกดปุ่ม Reset to Adjustment Default เพื่อเปลี่ยนค่าต่างๆ ให้กลับไปเป็นค่าพื้นฐานของ Black and White Adjustment เพื่อจะแสดงการเรียกใช้ Preset ที่สร้างไว้ซึ่งทำได้ สอง วิธีด้วยกัน วิธีที่ หนึ่ง คลิกที่ปุ่มเมนูของ Property Panel แล้วเลือก Load Black and White Preset เลือก Preset ที่ต้องการ และคลิกปุ่ม Load วิธีที่ สอง คลิกที่แถบ Preset แล้วคลิก Preset ที่สร้างไว้ ซึ่งจะแสดงชื่อของ Preset ถัดจาก Preset ของ Black and White Adjustment และที่แถบ Preset นี้ยังใช้สำหรับการเปลี่ยนการตั้งค่าต่างๆ ให้กลับไปเป็นค่าพื้นฐานของ Black and White Adjustment โดยการเลือกที่แถบ Default และถ้าต้องการใช้ Preset ของ Black and White Adjustment ตัวใด ก็เพียงคลิกที่แถบ Preset นั้นๆ สำหรับตอนท้ายของวิดีโอ ผมจะแสดงเทคนิคการผสมผสานระหว่างภาพสี และภาพขาวดำเพื่อให้เกิดความสวยงามไปอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งทำได้ง่ายมาก แต่สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ก็อาจจะยังไม่รู้ถึงเทคนิคนี้ก็ได้ วิธีการผสมผสานระหว่างภาพสีและภาพขาวดำนั้นทำได้โดย ให้เพื่อนๆสังเกตที่ Layer Black and White Adjustment จะมีกรอบสีขาวแสดงอยู่ที่ด้านข้าง ไม่ว่าจะเป็นของ Black and White Adjustment หรือ Channel Mixer Adjustment ก็ตาม กรอบนี้จะเรียกว่า Layer Mask Thumbnail ที่ใช้สำหรับเปิดหรือปิดบังสิ่งต่างๆ ที่อยู่ใน Layer นั้นๆ โดยถ้า Layer Mask แสดงเป็นสีขาว นั่นหมายถึงเป็นการเปิดการแสดง แต่ถ้าเป็นสีดำก็คือปิดการแสดง ดังนั้นที่ Black and White Adjustment นี้มี Layer Mask ที่เป็นสีขาว เพื่อนๆจึงเห็นภาพนั้นแสดงเป็นสีขาวดำทั้งภาพ ตอนนี้ผมจะเรียกใช้เครื่องมือ Brush Tool โดยการกดปุ่มตัวอักษร B และตั้ง Hardness ไว้ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับปรับขนาดของหัวแปรงให้พอดีกับส่วนที่จะนำไปทาที่บริเวณนั้นๆ ก่อนที่จะทำการทาให้เช็คดูว่าได้คลิกไว้ที่ Layer Mask รวมทั้งตรวจดูว่าสี Foreground นั้นเป็นสีดำหรือเปล่า ตอนนี้ผมได้คลิกไว้ที่ Layer Mask แล้ว แต่สี Foreground ยังเป็นสีขาวอยู่ ซึ่งจะต้องทำการสลับระหว่างสี Foreground และ Background โดยการกดปุ่มตัวอักษร X จากนั้นก็ทำการทาลงไปยังบริเวณที่ต้องการปิดการแสดงของ layer นั้น นั่นหมายถึงกำลังทำการปิดส่วนที่เป็นสีขาวดำ เพื่อให้แสดงส่วนที่เป็นสีซึ่งอยู่ที่ layer ด้านล่างจาก layer Black and White Adjustment และตอนนี้ก็อยู่ที่ความคิดสร้างสรรค์ของเพื่อนๆ ที่จะสร้างให้ได้ภาพที่สวยงาม ซึ่งเกิดจากการผสมผสานกันระหว่างภาพสีขาวดำและภาพสี สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ทุกคน ถ้าเห็นว่าวิดีโอที่ผมได้สร้างขึ้นมานี้มีประโยชน์ ก็ช่วยกันแชร์วิดีโอให้กับทุกคนที่ต้องการเรียนรู้เหมือนกัน ซึ่งเขาอาจจะยังไม่รู้ว่าจะหาชมได้จากที่ใด และทั้งหมดนี้ก็คือเทคนิคการเปลี่ยนภาพสีให้เป็นภาพขาวดำที่ทำได้ด้วย Black and White Adjustment ในโปรแกรม Photoshop
Photoshop.